รหัสนี้ย้ำว่าแจกฟรีๆนะครับรหัสที่มีผลเสือตึงๆนะครับรหัสนี้แจกฟรีๆกติกามีอยู่ว่า โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เนี่ยนะครับพี่ก็จะมานะครับสอนสุ่มรหัสไก่ตันที่มาใหม่พร้อมกับแจกรหัสไก่ตัน ตึงๆมีทั้งผลเสือผลโมจิตื่นนะครับโอ้โหดาบคู่โอเด้งอะไรเยอะแยะมากมายวันนี้เนี่ยใครอยากได้ไก่ตันราคาแบบตึงๆถูกๆแล้วก็ได้จริงไม่โกงแน่นอนไม่เกรียนนะครับอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบย้ำว่าพี่มีรหัสไก่ตันมาแจกนะครับแล้วก็จะมานะครับสุ่มแจกทางด้านของ Robux ฟรีด้วยนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อนะครับชื่อในเกมแล้วก็ชื่อเฟซแล้วก็สิ่งที่อยากได้ลงไปใต้คลิปนี้หน่อยละกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับมาก่อนอื่นเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเราต้อง ไปสุ่มผลกันก่อนเลยนะครับเปิดประเดิมมานะครับเดี๋ยวพี่ขอ teleport ไปคาเฟ่ก่อนนะครับไม่รู้ว่าพี่มาทำไม green zone เนี่ย <laughs> นะครับมาใครมีสูตรก็คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันเดี๋ยวพี่ขออนุญาตดูทางด้านของ ผลที่เปิดขายก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ย มีผลอะไรเปิดขายกันบ้างเนาะเอ่อตอนนี้ที่หลักๆมีอะไรกันบ้างไม่มีสักอันเออ <laughs> จบละโอเคไม่เป็นไรนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่จะเอาสูตรจาก น้องๆนะครับในชุมชน YouTube แล้วกันนะครับมาเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับก็จะเอาจากโพสต์นี้เลยนะครับขอสูตรผลเสือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หน่อยครับมาเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า จะมีสูตรน้องคนไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับมาเรามาดูกันเลยคอมเมนต์ก็เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับเอ้ยน้องคนนี้น่าสนใจว่ะเนี่ย เออเขาบอกว่ายืนมองหน้าคนสุ่มผลสองพิมพ์ว่าภาษาอังกฤษตามนี้เออโอ้โหสามสุ่มได้เลยเขาบอกว่าครั้งแรกได้ผลเสือครั้งที่สองได้ผลเงาเฮ้ย น่าสนใจว่ะไปเราตัดไปที่ในเกมมาดีกว่านะครับก็คือใช้สูตรนี้เลย ขั้นตอนแรกข้อหนึ่งเขาบอกว่ายืนมองหน้าคนสุ่มนะโอเคนี่จ้องหน้าจ้องตาเลยทีเดียว <laughs> โอเคนะครับทีนี้เขาบอกให้พิมพ์ตามนี้อ่าภาษาอังกฤษนะฟึบนี่นะครับพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็กดส่งไปปั๊บเรียบร้อยจากนั้นเขาบอกว่าสุ่มได้เลยเขาบอกว่าได้ผลเสือผลเงาในครั้งที่สองแต่ครั้งแรกก็คือได้ผลเสือเนาะโอเคมาเราสุ่มครั้งแรกเราจะได้ผลอะไรกันเอ่ยสุ่มผลปีศาจแล้วก็กดซื้อไปครับผม โอ้ยโอ้โหน้องชาย มาสะดำเมี่ยมเลย <laughs> ผลกิโลโอ้โหวางให้น้องเขาเลยครับผมนี่ใครอยากเอาไปไว้ลงดันก็เอาไปได้เลยครับเออกินเลยน้อง กล้ากินเปล่ากินเลยกินเลย เออน้องเขาเก็บไปแล้วโอเคไม่เป็นไรนะครับมาทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับวิธีการสุ่มรหัสไก่ตันการซื้อรหัสไก่ตันตึงๆพร้อมกับแจกรหัสไก่ตันด้วยในคลิปนี้นะครับมาเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับมาเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายการไก่ตันทั้งหมดบอกเลยว่าสต็อกแน่นๆสำหรับเว็บนี้นะครับเพิ่งอัพสต็อกมาใหม่ล่าสุดเลยรีบๆมาจัดกันเลยนะครับก็จะเป็นเว็บ Bubble Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเข้ามาขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ไปเติมเครดิตกันก่อนเลยนะครับกดมาที่หน้าแรกนะครับผมเข้ามาหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับให้เราล็อกอินเข้ามานะครับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนหรือว่าลงทะเบียนแล้วเนี่ยก็ล็อกอินเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นกดที่เมนูทั้งหมดนะครับแล้วก็กดที่เติมเงินตรงนี้นะครับจากนั้นกดที่ซองอั่งเปานะครับก็เข้าแอป True Money Wallet นะครับแล้วก็เติมซองของขวัญอั่งเปานะครับแล้วก็ใส่จำนวนเงินเข้ามาแล้วก็ใส่ลิงก์นะครับแล้วก็กดตกลงเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยแบบนี้ตอนนี้พี่มีสามร้อยกว่าเครดิตนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดไปที่ดูสินค้าและบริการนะครับผมแล้วก็กดไปที่บริการจำหน่าย ไอ ดี Roblox นี้แล้วก็บริการจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันกดเข้าไปเลยนะครับก็จะมีรายการ ไอ ดี ไก่ตันเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นไก่ตันสุดปังนะครับสุ่มผลตื่น วี หนึ่งโอ้ยห้าสิบบาท โอ้ยถูกจัดจัดอันนี้คือสุ่มนะนะครับคือไก่ตันสุ่มนะครับสองสุ่มไก่ตัน วี สอง นะครับในราคาหนึ่งร้อยโอ้โหในสต็อกสองร้อยกว่ากับสามร้อยอ่ะดูดินะครับผมเนาะแล้วก็จะมีผลเสือดาวโว้ย ไก่ตันผลเสือดาบคู่นะครับหกหมัดก๊อตโอ้โหโอกาสสุ่มออกเยอะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เย็ดแค่ โคตรจะตึงนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของไก่ตันหมัดก๊อตนะครับนี้นะครับผมแล้วก็จะมีไก่ตันเคียวรีเกน โอ้โหเกินไปว่าแต่ละรหัสแล้วก็จะมีนี่สำหรับใครที่อยากได้โยรุกิ๋วนี่สุ่มช่องนี้เลยสองร้อยห้าสิบบาทโอ้โห นะครับแล้วก็จะมีดาบคู่โอเด้งนะครับผมในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับดูดิ ราคาแบบเป็นมิตรมากราคาแบบถูกจัดๆนะครับผม แล้วก็จะมีดาบ ทูซิจะทูจิ ทูชิตะนะครับดาบชูอ่าทูชิตะด้วยนะครับนี่โอ้โหใครอยากสุ่มนี้ในราคาหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็จะมีดาบคู่โอเด้งโมจิตื่นก็มีสามร้อยกว่าบาท ว้ยโมจิตื่นก็คือถ้าเราซื้อปุ๊บเราได้รหัสเลยนะครับที่สุ่มก็คือจะมีดาบคู่โอเด้งมีเคียวนะครับมีเอ่อกีตาร์นะครับผมมีหมัดนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นสามดาบนะครับผมแล้วก็จะมีกล่องไก่ตันปริศนาเก้าสิบเก้าบาทโอ้โห นะครับในครั้งสุ่มทุกตัวมีทั้งดีและแย่นะครับผมเนาะอ่าตามนี้แล้วก็จะมีแบบอ่าไก่ตันนะครับไก่คั่วเกลือนะครับสุ่มโอกาสคือห้าสิบ ห้าสิบนะครับในส่วนนี้ก็คือสามสิบห้าบาทโอ้โหถูกจัดจัดบอกเลยว่าถูกจัดจัดนะครับเดี๋ยวพี่จะ ลองซื้อทางด้านของผลเสือแล้วกันนะครับผลเสือแล้วกันนี่นะครับก็คือสุ่มปุ๊บแจกเลยนะครับย้ำว่าสุ่มปุ๊บแจกเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่จะขอซื้อเลยในราคาสองร้อยนะปุ๊บเวลาซื้อเนี่ยเราก็กดซื้อสินค้าตรงนี้ได้เลยนะฟึบแล้วก็กดตกลงนะครับถ้าเราแน่ใจแล้วนะครับผมปั๊บ นะครับเรียบร้อย ได้รหัสมาแบบนี้เลยนะครับนี่รหัสผลเสือนะครับรหัสไก่ตันผลเสือแบบนี้นะครับก็จะได้รหัสมาเลยเข้าได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเราไปดูในรหัสกันเลยว่าจะมีอะไรนะครับเดี๋ยวพี่จะเข้าสู่ระบบให้ดูเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็เข้ามาในรหัสเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะครับสำหรับรหัสไก่ตันที่มีผลเสือนั่นเองนะครับรหัสนี้พี่แจกฟรีๆนะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกกติกานะครับก็อย่าลืมฟังให้ดีๆนะครับกติกามีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวพี่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอพามารีวิวในรหัสตัวนี้ก่อนนะครับอย่างแรกก็จะมีผลเสือนะครับนี่มีฮาคิสังเกตด้วยนี่ผลเสือดีเป็นไงโอ้ยเวอร์ skill F อ่า skill F นี่แปลงร่างโอ้โหโคตรเท่นี่เป็นไง โอ้ย นี่ รหัสนี้ย้ำว่าแจกฟรีๆนะครับรหัสที่มีผลเสือตึงๆนะครับรหัสนี้แจกฟรีๆกติกามีอยู่ว่านะครับง่ายๆเลยนะครับกติกามีอยู่ว่า ขอ ไลค์ในคลิปนี้นะครับผมกดไลค์ช่วยกันให้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์นะครับพร้อมกับ หนึ่งหมื่น วิวนะครับพร้อมกับหนึ่งวิวนะครับ หนึ่งหมื่น วิว <laughs> ลิ้นรัวลิ้นรัวลิ้นรัวนะครับผม หนึ่งหมื่น วิวแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ลงกลุ่ม Roblox ห้าสิบ แชร์กันด้วยแล้วก็แชร์ขึ้นหน้าเฟซอีกห้าสิบแชร์นะครับจากนั้นทำยังไงต่อครับผมแล้วก็ คอมเมนต์ชื่อในเกมนะครับแล้วก็คอมเมนต์ชื่อเฟซนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากได้นั่นเองเดี๋ยวพี่จะ ครบปุ๊บเดี๋ยวพี่จะแจกเลยนะครับในคอมในปักหมุดคอมเมนต์นะครับส่วนรายชื่อที่น้องๆคอมเมนต์มานะครับชื่อในในเกมเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มแจก Robux ในคลิปถัดๆไปนั่นเองนะครับผมก็รอกันได้เลยก็จะประมาณนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตรีวิวไอเทมต่างๆกันบ้างนะครับอย่างแรกก็จะมีทางด้านของเคียวนะครับผมโอ้โหดูดาบดิเต็มเลยดาบไซเบอร์ก็มียามาก็มีนะครับดูโอ้โหกีตาร์ โอ้ยผ้าคลุมนะครับโอ้ยดูผลดิผลเวนอมผลชาโดนะครับโอ้โห มีแต่ผลแรงๆเลยนะครับดูดินะครับนี่โอ้โหใครได้รหัสนี้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับแล้วก็เงินเบลีอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดล้านนะครับเงินเฟกเงินม่วงเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับเลเวลตัน สองพันสี่ร้อย นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรหัสไก่ตันฟรีฟรีพี่แจกในรหัสนี้เลยส่วนใครที่อยากสุ่มอยากซื้อพี่แนะนำเลยเว็บ Bubble Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยบอกเลยว่าซื้อปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับแล้วก็จะมีแบบสุ่มด้วยนะครับในเว็บสามารถเข้าไปดูได้เลยก็จะมีระบบการเติม Robux แบบ วี พี นะครับแบบยังไงแบบกรุ๊ปก็มีมีหลากหลายกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นกดเกมพง game pass มีหมดนะครับกดผลปีศาจมีหมดในเว็บนี้รับจบในเว็บเดียวปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากไว้อีกเรื่องสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มพี่แจก Robux ฟรีๆในกลุ่มพี่ด้วยนะครับ คนสมาชิกในกลุ่มเนี่ย สองพันสองร้อย ด้วยนะครับนี่เลยนะครับก็คือเดี๋ยวจะเปิดรับเรื่อยๆนะครับตอนนี้รับไม่จำกัดนะใครอยากเข้าลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนี้เลยนะครับผมสำหรับกลุ่ม brees Channel นั่นเองโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ตามกติกาเลยนะครับตามที่พี่บอกไปนะครับย้ำว่ารหัสนี้พี่แจกฟรีมีผลเสือนะครับมีผลเสือแปลงร่างได้ด้วยนะครับใครอยากได้ฟรีๆทำตามกติกากันด้วยก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับกับคำว่าสวัสดีครับ